สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ เข้าสู่ Channel ของ Whisper Tarot ค่ะ วันนี้นะคะแบงก์ก็จะมาอัปเดตค่ะ ดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวธาตุดินนะคะ พฤษภกันย์มังกรค่ะ ก็คือเป็นความรักของชาวธาตุดินที่มีคนคุยอยู่ด้วย แต่ว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์เนี่ย สถานะความสัมพันธ์อาจจะยังไม่ชัดเจนนะคะ วันนี้เราก็จะมาให้ไพ่บอกเล่าเรื่องราวกันค่ะ ว่าเออคนที่ชาวธาตุดินคุยอยู่ด้วยเนี่ย เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ รู้สึกอย่างไรกับความสัมพันธ์นี้ และแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรต่อไปค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะคะ ขอเริ่มที่ลักษณะความรักความสัมพันธ์นะคะ ของคุณกับเขาเนี่ย ว่าตอนนี้นะคะมันเป็นอย่างไรบ้างค่ะ มีพลังงานของ Five of Pentacles ค่ะ เอ่อ แบงค์รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้นะ มันเหมือนกับมีคนรู้สึกเหงา รู้สึกอ้างว้างนะคะ แม้ว่าจะมีการคุยกัน มันเหมือนกับ อืม อาจจะมีฝ่ายหนึ่งที่ไปให้ความสนใจในเรื่องอื่นนะคะ มากกว่าเลยทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่า เออ เหมือนไม่ได้รับความเอาใจใส่อะ อืม เท่าที่ควรนะ ดูมันค่อนข้างที่จะมีระยะห่างในความรักความสัมพันธ์อยู่นะคะ แบงค์มองว่าความสัมพันธ์นี้คุณกับเขาอาจจะเพิ่งเริ่มต้นด้วยนะ ในการศึกษาดูใจกันนะคะ อาจจะต้องใช้เวลาในการเรียนรู้กันไปอีก แล้วก็ตอนนี้มันมี energy ของคนที่ เอ่อ มีความเจ็บปวดเสียใจ น่าจะเพราะว่าเหมือนกับ อืม ไม่ค่อยได้ ได้รับความเอาใจใส่ หรือมันเป็นช่วงที่แบบค่อนข้างมีระยะห่างกันในตอนนี้นะคะ คนที่มีความรู้สึกเจ็บปวดเสียใจตอนนี้ก็กลายเป็นว่าไปค่อนข้างคิดมากนะ วิตกกังวลไปมากเลย รู้สึกว่ามีความหวาดระแวงด้วยนะคะ อาจจะหวาดระแวงว่า เออ คนที่เราคุยอยู่ด้วยตอนนี้นะ เออ เขาไปมีใครหรือเปล่านะคะ หรือว่าทำไมเขาดูอาจจะดูห่างเหินไปลักษณะแบบนี้ แบงค์มองว่าในความสัมพันธ์เนี้ย มีคนที่ค่อนข้างนิ่งนะคะ นิ่งไม่ค่อย take action ไม่ค่อยแสดงออก มันเลยทำให้เราไม่รู้ว่าอีกฝ่ายเนี่ยคิดอะไรอยู่ แต่จะมีอีกฝ่ายหนึ่งค่ะที่มีความรู้สึกจริงจังค่ะกับความสัมพันธ์นี้ เหมือนอยากที่จะคล้ายๆกับอยากที่จะได้ commitment หรือมองว่าคนคนนี้แหละเป็นคนที่ใช่เนื้อคู่ของเรานะคะ เราเลยรู้สึกที่แบบมีความจริงจังค่ะ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ ลักษณะความสัมพันธ์นะคะของคุณกับเขาค่ะ เดี๋ยวต่อไปค่ะ เราไปดูความรู้สึกของคุณกันบ้างนะคะ ความรู้สึกนึกคิดของคุณนะคะ ต่อความรักความสัมพันธ์นี้ค่ะ ความรู้สึกของคุณ อืม The Moon เลย แบงค์มองว่าฝั่งคุณนี่แหละเป็นฝั่งที่ คิดมาก อืม แล้วก็เป็นฝ่ายที่รู้สึกจริงจังกับความสัมพันธ์นี้นะคะ เออ แบงค์รู้สึกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณมีอารมณ์แบบ อืม เหมือนดิ่งอะ อารมณ์แบบค่อนข้างที่จะขึ้นขึ้นลงลงอยู่ มันเป็นเพราะว่าคุณเครียดนะ คุณคิดมากนะคะ เอ่อ คุณรู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์นี้มันช่างคลุมเครือเหลือเกิน มันไม่ค่อยมีอะไรที่มีความชัดเจนเท่าที่ควร ความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นรักทางไกลนะคะ ได้ด้วยเช่นเดียวกัน พอมันเป็น ถ้ามันเป็นรักทางไกลจริงๆ มันก็มีความรู้สึกว่าแบบ เออ มัน มันทำให้เกิดความวิตกกังวลไปต่างๆนานานะคะ บางครั้งความวิตกกังวลนั้นอาจจะเป็นสิ่งที่เราแบบกังวลไปเองก่อนก็ได้นะ อืม แต่ช่วงนี้อารมณ์คุณค่อนข้างที่จะดิ่งนะคะ คุณรู้สึกเหนื่อย รู้สึกท้อมากๆเลยกับความสัมพันธ์นี้ เพราะว่าตัวคุณเองนี่แหละพยายามทำดีที่สุดแล้ว เวลาคุณมีความรักนะคะ คุณจะเป็นคนที่จริงจังนะ แล้วก็เป็นคนที่พยายามทำอะไรเพื่อคนที่คุณรัก พยายามทุ่มเทดีกว่านะคะ ให้กับความรักความสัมพันธ์นี้ อยากจะให้เขาชอบ อยากจะให้เขาพึงพอใจ ถ้าเกิดมองอีกด้านหนึ่งอาจจะคล้ายๆแบบใช้คำพูดว่าเราอาจจะเป็นคนแบบคลั่งรักลักษณะแบบนั้นได้เลย คุณจะพยายามอย่างเต็มที่ค่ะ พอคุณพยายามเต็มที่ปุ๊บ แล้วคุณไม่ได้รับ เหมือนกับไม่ได้รับความเอาใจใส่หรือความรักหรือว่าได้เท่ากับที่คุณทุ่มเทไป มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกแบบค่อนข้างมีความผิดหวังนะคะ ตอนนี้แบงค์มองว่าคุณ เริ่มมีการคิดนะ ไต่ตองนะคะ กับความรักความสัมพันธ์นี้ว่า เฮ้ย คุณควรจะเอาอย่างไรต่อไปดี คุณจะเดินหน้าต่อไปดีไหมนะคะ หรือว่าคุณจะถอยหลัง คุณจะ move on ดีไหม หรือว่าคุณจะ เอ่อ ยังอยู่ต่อ แบงค์รู้สึกว่าคุณนะคะ พอมีแรงเนาะ เหมือนแบบฮึบ ฮึดขึ้นมา คุณก็โอเคละ เราจะต้อง move on ไปข้างหน้า เราจะต้องไปเจอสิ่งที่ดีกว่า แต่พอเขาอาจจะมีการพูดดีกับคุณ หรือว่าแบบทำอะไรสักอย่างอ่ะ คุณก็รู้สึกแบบใจอ่อนอ่ะ เพราะใจเรามันเหมือนกับรู้สึกจริงจังไปแล้ว เหมือนคุณก็คล้ายๆกับมันถอยนะ มันถอยกลับมาที่เดิมอยู่เหมือนกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็น energy นะคะ ความรู้สึกของคุณค่ะ ต่อไปนะคะ เราไปให้ไพ่บอกนะคะ เกี่ยวกับความรู้สึกนะคะ ของเขาคนนั้นบ้างค่ะ ว่าเขารู้สึกอย่างไรนะคะ กับความรักความสัมพันธ์นี้ค่ะ สิ่งที่เขารู้สึกนะคะ เดี๋ยวนะคะ มีพลังงานของ Ten of Swords อืม ทำไมถึงมีในเรื่องของความเจ็บปวดเนาะ อืม แบงค์มองว่าตัวเขาในตอนนี้ ค่อนข้างนิ่งนะ ค่อนข้างนิ่งใส่คุณนะคะ แล้วก็เหมือนเขาสร้างกำแพงหรือว่าสร้างขอบเขตอะไรขึ้นมานะ อืม กับตัวคุณเขาอาจจะ คุณอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมเขาถึงค่อนข้างที่จะปิดใจก็ได้นะคะ หรือว่าค่อนข้างมีขอบเขต มี boundary แล้วค่อนข้างนิ่ง แบงค์มองว่ามันเป็นเพราะว่า เขาอยู่ในช่วงของการ healing ค่ะ เยียวยาจิตใจตัวเอง เขาพยายามปรับสมดุล ปรับ balance ตัวเองอยู่ เนี่ย ใจลึกๆของเขามันมี energy ของความเจ็บปวดเสียใจ แบงค์มองว่ามันน่าจะเป็นการเจ็บปวดเสียใจกับความรักครั้งเก่านะคะ ตอนนี้เหมือนเขาพยายามกำลังจะเรียกกำลังใจหรือพลังใจนะ ให้ ให้กับตัวเองนะ เขาอาจจะทำตัวเหมือนเขาไม่ได้เป็นอะไร เขาแฮปปี้ดี เขาแบบว่าไปโฟกัสในเรื่องของหน้าที่การงาน เขาดูแบบปกติดี แต่จริงๆแบงค์มองว่าไม่นะ ใจลึกๆใจเขาค่อนข้างบางเลยแหละในตอนนี้นะคะ ก็เลยค่อนข้างที่จะมีขอบเขตเนาะกับตัวคุณ มีการสร้างกำแพง คุณอาจจะรู้สึกแบบนั้น แบงค์มองว่าที่เขาเลือกที่จะสร้างขอบเขต boundary ให้กับตนเอง มันเป็นเพราะว่าเขาไม่อยากที่จะรู้สึกเจ็บปวดเสียใจนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อีกอะ มันเหมือนอยากจะขอแบบ ฮีลใจตัวเองก่อน เดี๋ยวเราดูเพิ่มเติมนิดนึงค่ะ ว่าเขารู้สึกอย่างไรอีก The Hermit ค่ะ แบงค์มองว่าช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่เขาอยากจะต้องการ เขาเรียกว่าอะไรดี ความอยากอยู่คนเดียวก็ได้นะคะ อาจจะอยากอยู่คนเดียว อาจจะอยากอยู่นิ่งๆนะคะ เพื่อ เพื่อคิดนะ อะไรบางอย่างนะคะ เหมือน ยังไม่อยากที่จะ โฟกัส ในเรื่องอื่นน่ะ อืม มัน มันเหมือนว่าเขายังค่อนข้างที่จะมีอารมณ์ของความนึกถึง อืม นึกถึงเรื่องเก่าๆค่ะ นึกถึงน่าจะยังคงมีความอาลัยอาวรณ์กับความรักความสัมพันธ์ครั้งเก่าอยู่นะคะ แต่ตัวเขาเองเขาพยายามที่อยากจะ move on ไปข้างหน้านะคะ พยายามที่จะก้าวต่อไปข้างหน้าให้ได้ ถ้าถามว่าเอ่อต่อไปจะเป็นอย่างไร แบงค์มองว่าตัวเขาเองจะดีขึ้นนะคะ จากเดิมที่เหมือนกับค่อนข้างมีความทุกข์ความเศร้านะ แล้วก็แบบอาจจะมีลักษณะของการปิดใจให้กับคุณ แต่ตัวเขาอะจะค่อยๆดีขึ้น เขารู้สึกดีใจนะคะ ที่ได้มีโอกาสได้มารู้จักกับคุณ ได้มาพูดคุยกับคุณ มันเหมือนมันเป็นโอกาสครั้งใหม่ของเขาในการเริ่มต้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ค่ะ แบงค์มองว่าช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่เขา อาจจะต้องให้เวลาเขาก่อน ในการที่เขาจะ healing เยียวยาจิตใจตัวเองนะ หรือคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ โลกส่วนตัวสูงก็ได้นะ ค่อนข้างอยู่นิ่งๆ ให้เขาเหมือนกับมีสภาพที่พร้อมก่อนนะคะ มีจิตใจที่พร้อมในการเริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่อย่างจริงจังค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราไปดู แนวโน้มนะคะ ความสัมพันธ์นะคะ ว่าในอนาคตความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรบ้างค่ะ ขอทราบแนวโน้มค่ะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาว่าจะเป็นอย่างไรค่ะ มีพลังงานนะคะของ Ace of Wands ค่ะ แบงค์มองว่าความสัมพันธ์นะคะ ตอนที่จะเกิดขึ้นในอนาคตตอนนี้มีคนต้องการความชัดเจน อืม มันอาจจะมีคนที่ยังสร้างกำแพงอยู่บ้างนะ แต่ที่เขาสร้างมันคือตัวเขานั่นแหละ ที่เขาสร้างนะคะ สร้างกำแพงอยู่ ปิดใจอยู่ในตอนนี้มันเป็นเพราะว่าความเจ็บปวดนะ ที่มันยังคงเหลืออยู่ในจิตใจของเขา มันเป็นบาดแผล แต่แบงค์มองว่าตัวเขาเองก็รู้นะคะ ว่าคุณอยากจะได้ความชัดเจนในความสัมพันธ์นี้ แล้วแนวโน้มความสัมพันธ์แบงค์มองว่ามันจะพัฒนาไปข้างหน้าค่ะ พัฒนาไปทางที่ดี แต่ว่าตัวคุณกับเขาอะก็ยังต้องค่อยๆเรียนรู้ซึ่งกันและกันไปนะคะ คุณทั้งคู่อะมี passion ต่อกันนะ เออ มีเหมือนกับมี passion มีความรู้สึกดีๆให้แก่กันเลยแหละ มีลักษณะของความเป็นเนื้อคู่ด้วย มันเหมือนมันเป็นบุพเพสันนิวาสที่ให้คุณกับเขามาพบเจอกัน แนวโน้มในอนาคตนะคะ น่าจะมีการได้พูดคุย ได้มาพบปะ มา มาเจอกันอะไรอย่างเงี้ย เพื่อศึกษาดูใจกันมากขึ้นด้วยค่ะ แล้วก็น่าจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปข้างหน้าได้อย่างรวดเร็วขึ้นด้วย เมื่อเทียบจากจากตอนนี้นะคะ อืม อันนี้ก็จะเป็นแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณค่ะ เดี๋ยวต่อไปค่ะ เรามาให้ไพ่ Oracle ให้คำแนะนำกับคุณกันค่ะ ขอคำแนะนำให้กับชาวธาตุดินค่ะ Soulmate ค่ะ อืม คุณกับเขานะ น่าจะเป็นเนื้อคู่กันนะคะ สิ่งที่ไพ่แนะนำอีกเพิ่มเติมนะคะ ก็คือไพ่อยากบอกให้คุณสองคนนะคะ อยากให้ความสัมพันธ์มันกระชับขึ้นน่ะ อาจจะแบบว่าไป ไปเที่ยวหรือไปใช้เวลาอยู่ร่วมกันน่ะ แต่ว่าสิ่งที่แบบคุณไปใช้เวลาร่วมกันแบบคุณต้อง create หน่อยนะ เหมือน create กิจกรรมลักษณะที่แบบมันไม่ใช่กิจกรรมเดิมๆที่เคยทำร่วมกันอย่างเงี้ย อาจจะไปทำอะไรที่มันแปลกใหม่ไปเที่ยวที่ใหม่ๆ หรือไปกินอาหารร้านใหม่ๆ อะไรลักษณะแบบนี้ก็ได้ค่ะ ที่มันทำให้รู้สึกว่า เอ้ย มัน happy จังเลย มันมีความสุข มันไม่เหมือนเดิมนะคะ น่าจะทำให้ทั้งสองคนน่ะ เอ่อ ได้เรียนรู้ได้ศึกษาดูใจกันน่ะได้ดีมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ไพ่ยังมาบอกอีกด้วยนะคะ abundance แบงค์มองว่า เอ่อ ถ้าให้ความสัมพันธ์จะพัฒนาไปทางที่ดี มันต้องพยายามเติมค่ะ เติมความรัก เติมเคมีที่ตรงกัน เติมความเอาใจใส่อะไรต่างๆ ให้มันแบบ อุดมสมบูรณ์อยู่เสมออ่ะ เออ แบงค์มองแบบนี้นะ คือเหมือนกับเติมมิตรภาพที่ดีให้ไป เติมทัศนคติที่ดี เติมในเรื่องของความรู้สึกดีๆ ที่มันมีให้แก่กันนะคะ ให้รับรู้ว่า เอ้ย เราอยู่เคียงข้างเขานะคะ เขายังมีเรา เราพร้อมที่จะแบบเป็นทั้งเพื่อนนะ เออ ในตอนนี้เป็นเพื่อน ในอนาคตเราพร้อมที่จะเป็นคนที่คนที่ใช่สำหรับคุณนะ ตอนนี้เราค่อยๆเรียนรู้กันไปค่ะ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ เรื่องราวนะคะ ความรักของชาวธาตุดินค่ะ แบงก์ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ให้คอมเมนต์กับทางช่องค่ะ ขออวยพรให้คุณนะคะ มีความสุขสมหวังในเรื่องของความรัก แล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ